สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปที่แล้วผมได้ค้างท่านผู้ชมไว้ ถึงเรื่องตรงที่ว่าท่านพญายมราช ท่านเป็นใครมีหน้าที่อะไร และท่านเกิดขึ้นมาได้ยังไง วันนี้ผมก็จะนำ เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่คุณครูบาอาจารย์หลวงพ่อ ฤาษีลิงดำที่เคยเล่านะฮะ ให้ลูกศิษย์ลูกหาฟัง นะเพราะความรู้ตรงนี้มันไม่ใช่ความรู้ในด้านของ ปริยัติธรรมไม่ใช่ความรู้ที่จะไปอ้างอิงได้เป็นเพียงการพูดคุยเล่าสู่กันฟังระหว่างครูบาอาจารย์กับ พุทธศาสนิกชนที่ศรัทธานับถือเป็นลูกศิษย์นะครับ ก็ เล่ากันฟังก็คือคร่าวๆนะครับคร่าวๆอันดับแรกผมก็ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะฮะ ว่า หากข้อมูลต่างๆที่เล่ามาผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เล่ามาจากสัญญาความทรงจำ ที่หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟัง คือ ในด้านความเชื่อของ หลักพระพุทธศาสนาของเราเนี่ย มีความเชื่อเรื่องการการเกิด ภพภูมิต่างๆซึ่งมีอยู่ในไตรภูมิกถา ในไตรภูมินะฮะก็ในเรื่องของภพภูมิก็คือตั้งแต่มนุษย์โลกมนุษย์โลก นรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ภพของชั้นกามาวจรสวรรค์ ภพของพรหม พรหมก็จะมีชั้นพรหมชั้นอรูปพรหมแล้วก็ ถึงพระนิพพาน เราก็จะพูดคร่าวๆว่า คือสัตว์โลกทั้งหมดเนี่ยที่มีกายหยาบสังขาร ธาตุสี่หลังจากที่สิ้นลมไปแล้วเนี่ยจะไปที่ไหนบ้าง ด่านแรกเลยที่จะต้องพบต้องเจอ นะ ที่ต้องพบต้องเจอก็คือ สำนักท่านพญายมราชสำนักท่านพญายมราชเห็นไหมฮะเหมือนสำนักงาน ของคนของเราในโลกเรานี้แหละ เปรียบเสมือนเป็นสำนักด้านความยุติธรรม ให้ความยุติธรรมแก่ ดวงจิตวิญญาณ ให้เกิดความรู้สึกเกรงกลัว หลังจากที่ต้องมาจุติใหม่อีกครั้งหนึ่งไม่ให้ทำบาปทำความชั่วต่อไปอีก ซึ่งจะมีการลงโทษและสำนักพญายมเนี่ย ท่านไม่มีใต้โต๊ะเหมือนคนในโลกเรานะฮะไม่มีคำว่าใต้โต๊ะ มีความยุติธรรมเที่ยงธรรมที่สุดทีนี้ท่านทำการกันยังไงสำนักพญายมเกิดขึ้นมาได้ยังไง อันนี้หลวงพ่อก็เล่าให้ฟังว่าสำนักพญายมเนี่ย ไม่มีใครสั่งให้มาทำให้มาเกิด ให้เกิดขึ้นมาเป็นสำนักขึ้นมาเกิดขึ้นโดย อำนาจของกรรม เกิดขึ้นโดยอำนาจของกรรม เพื่อที่จะสกัดกั้น ลงโทษลงทัณฑ์ ไม่ให้สัตว์โลก กระทำความชั่วได้อีกต่อไป ที่ท่านเกิดขึ้นมาจากอำนาจของกรรมแล้วท่านพญายมราชล่ะ ท่านก็มาด้วยอำนาจของกรรมเช่นกัน ท่านเป็น ดวงจิตวิญญาณอธิสมานกายคือกายทิพย์ ด้วยอำนาจแห่งกุศลกรรมและอกุศลกรรมต่างๆที่ท่านมาทำหน้าที่ตรงนี้ แล้วคนทั้งโลกเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนภาษาไหนศาสนาไหนก็แล้วแต่ จะต้องผ่านสำนักพญายมไหมหลังจากที่สิ้นชีวิตไปแล้ว คือในหลัก ในหลักของโลกจิตวิญญาณเนี่ย ในโลกของวิญญาณเนี่ยไม่มีแยกภาษาไม่มีแยกเขตประเทศศาสนาใดๆทุกศาสนาต้องผ่านสำนักพญายม ทุกศาสนาทุกชาติ จะต้องผ่านสำนักพยายม สำนักพยายมที่เกิดขึ้นมาจุดประสงค์ เกิดขึ้นด้วยอำนาจของกรรม จุดประสงค์ก็คือต้องการที่จะ สกัดกั้นนะครับสกัดกั้นดวงจิตวิญญาณที่ ไม่มีสังขารแล้วไม่ให้ตกนรก ไม่ให้ตกนรก และเป็นสถานที่ลงโทษลงทัณฑ์ ให้กับดวงจิตวิญญาณที่ไม่มีความเกรงกลัวละอายต่อบาป ในด้านของความคิด ในด้านของคำพูดและความประพฤติที่ประพฤติมา ในลับหลังหรือต่อหน้าอะไรก็แล้วแต่ซึ่งจะโกหกกันไม่ได้ เขามีความเป็นทิพย์มีการบันทึกไว้ โดยอำนาจแห่งความเป็นทิพย์เนี่ย ไม่ต้องมีสมุดจดบันทึกเหมือนมนุษย์โลกไม่ต้องคีย์เข้าไปนะครับ จริงๆแล้วที่หลายๆคนที่ฝันเห็น ไม่ว่าจะฝันเห็นหรือว่าตายแล้วฟื้นมา มาเล่าสู่กันฟังว่าท่านเปิดบัญชีให้เนี่ยอันนั้นเป็นเพียงสัญลักษณ์ที่ท่านแสดงให้รู้ หรือบางท่านอาจจะเจอเป็นภาพจะจะเหมือนภาพจอนะฮะฉายมาให้เห็นเลยสิ่งที่เราได้กระทำไว้ต่างๆแม้แต่พยานบุญพยานบาปอะไรก็แล้วแต่จะฉายมาให้เห็นเลยและเป็นตัวเป็นตนออกมาเลยในโลกของความเป็นทิพย์นั้น อันนี้ฟังก่อนนะครับว่าอันเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ หลักวิทยาศาสตร์หลักทางโลกจะเอามาพิสูจน์ด้วยเครื่องมือหยาบๆอย่างเงี้ยมันพิสูจน์กันไม่ได้ถ้าอยากจะพิสูจน์จริงๆต้องมาเข้าสู่หลักสูตรของ พุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ได้วางหลักสูตรไว้ให้ที่จะพิสูจน์ก็คือหลักสูตรในสาย สองในวิชาสามนั่นเอง หลักสูตรในพระศาสนาในพุทธศาสนาเราเนี่ยสายสุขของวิปัสสโกที่หนึ่งเตวิชโชที่สองชละพิญโยที่สามปฏิสัมพุทธปโตที่สี่ สี่สายด้วยกัน เพิ่มเติมมาก็คือมโนมยิทธิมโนมยิทธินี่เป็นใช้กำลังจิตในด้านของอภิญญากำลังจิตนะฮะกำลังจิตในอภิญญาไม่ใช่ว่ามีอภิญญา มโนมยิทธิ ความรู้ ด้านอารมณ์จิตจิตที่มีฤทธิ์ จิตที่มีฤทธิ์มีความรู้เหมือนตาทิพย์ทิพจักขุญาณและนำทิพจักขุญาณไปใช้ในสายต่างๆไม่ว่าจะเป็นอนาคตังสญาณมองอนาคตอดีตอตีตังสญาณนะฮะปัจจุบันนังสญาณอะไรต่างๆเนี่ยต้องมาจาก ทิพจักขุญาณแต่ท่านที่ได้มโนมยิทธิแล้วหรือท่านที่ยังไม่ได้เนี่ย นะฮะ ก็ หลักสูตรตรงนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงวางไว้ให้แล้ว ถึงผมจะมากล่าวถึงสำนักพญายมต่อท่านเกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อสกัดกั้นดวงจิตวิญญาณไม่ให้ตกนรกและให้เกิดความหลาบจำในด้านของความดีความชั่วเพราะจะหลาบจำได้ไงพอมาเกิดใหม่มันก็ลืมใช่ไหมฮะแต่ความรู้สึกลึกๆของจิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะเกิดความเกรงกลัวต่อบาปนะฮะคนที่เคยถูกผ่านการลงโทษมาหรือสั่งสมบุญบารมีมานานๆเนี่ยจะทราบจะเข้าใจรู้ด้วยจิตใต้สำนึกไม่สามารถที่จะมาบอกให้ใครเข้าใจได้หรือการจะเข้าใจจะเชื่อใครอะไรก็แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับอำนาจของ เขาเรียกว่าผมพูดภาษาชาวบ้านเรียกเผ่าพันธุ์ที่เคยติดตามกันมาเนี่ยจะมีความเชื่อถือกัน จะศรัทธากันพูดอะไรนิดหน่อยก็จะเข้าใจ ก็ขึ้นอยู่กับปัญญาของบุคคลด้วยเช่นกัน นะฮะที่พระพุทธองค์ทรงแยกเอาไว้ ตรงนี้ เมื่อดวงจิตวิญญาณล่วงลับไปแล้วจะต้องผ่านสำนักพญายมนี่คือคนประเภทที่หนึ่งประเภทที่สอง ไม่ผ่านสำนักพญายมเลยอันนี้ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย คนที่ไม่ผ่านสำนักพญายมเลยเนี่ยคือพวกนี้เขาจะมีสติอยู่ตลอดเวลาเขารู้ตัวเขา เขารู้ตัวเขาหรือบางอีกประเภทหนึ่งก็คือไม่รู้ตัวเลยคือพุ่งสู่ นรกเลย หรือขึ้นสู่สวรรค์เลยนะมีสามประเภทนะดวงจิตวิญญาณเนี่ย ประเภทประเภทที่หนึ่งผ่านสำนักพญายมเพื่อ พิสูจน์ความดีความชั่ว อบรมสั่งสอนลงโทษลงทัณฑ์ประเภทที่สอง ขึ้นสวรรค์เลยโดยตรงบายพาส ประเภทที่สามลงสู่ ขุมนรกทันที น่ากลัวนะครับพูดถึงว่าน่ากลัวถึงบอก การจะได้เกิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบได้เนี่ยลำบากยากมากไม่ใช่เรื่องง่ายๆเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยเรายังมีมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด เป็นถูกอยู่อันนี้น่ากลัว สิ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก ผมอาจจะเคยโดนลงโทษในนรกมาแล้วก็ได้ผมยังเกิดความกลัวนะฮะ ยังไงผมก็ขออธิษฐานนะครับขอให้เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่าน มีสัมมาปัญญาเห็นชอบตามความรู้ที่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าได้สอนไว้ไม่ต้องไปมีความรู้เป็นนักธรรมไปเรียนอะไรต่างๆครับ อันนั้นมันเรื่องของทางโลกเขา มันเป็นสัญลักษณ์ทางโลกเขา เราเอาหลักปฏิบัติง่ายๆ ที่เราเข้าใจที่เราชอบถ้าเราไม่ชอบเราก็ผ่านไป ก็แล้วสุดแท้แต่กฎของกรรมของบุคคลเพราะต่างคนต่างกรรมต่างวาระ วิญญาณที่ไปเกิดไปเกิดไปเกิดต่างๆตามที่ผมแยกประเภทไว้สามประเภทคือประเภทแรกก็คือผ่านสำนักพยายมสองประเภทหลังนี่ก็คือไม่ผ่าน ขึ้นสวรรค์เลยหรือลงเลย ผมจะพูดถึงที่ผ่านสำนักพยายมผ่านสำนักพยายมปั๊บ ก็จะไปเจออะไรบ้างผมไม่ขอพูดถึงผ่านไป ทีนี้ผู้ดวงจิตวิญญาณที่เห็นพญายมเนี่ยเป็นรูปลักษณ์น่ากลัวต่างๆนานาในตำราหรือในหนังหรืออะไรแล้วแต่อันนั้นเป็นเรื่องจินตนาการของผู้แต่งผู้ประพันธ์เขา แต่ในหลักความเป็นจริงแล้วดวงจิตวิญญาณจะเห็นท่านพญายมในรูปลักษณ์ต่างๆน่ากลัวบ้างสวยสดงดงามเป็นเทวดาเป็นพรหมบ้างก็มีสุดแท้แต่อำนาจของกรรม นะฮะถ้าคน ดวงวิญญาณตรงนั้นมีกรรมดีเยอะเขาจะมองเห็นเป็นความสวยงามมากจริงๆแล้วท่านพญายมเนี่ยนะฮะ ท่านพญายมเป็นใคร ท่านผู้ชมต้องอยากรู้เป็นใคร เป็นดวงวิญญาณอะไรมาจากไหนจริงๆแล้วท่านพญายมนะฮะท่านเป็นพรหมนะครับ ท่านเป็นพรหมแต่อำนาจของกรรมให้ท่านมาทำหน้าที่ ทำหน้าที่ขวางไม่ให้คนตกนรก แล้วบริวารท่านพญายมอ่ะ ยมทูตอะไรต่างๆเนี่ยเหล่านี้เป็นเทวดานะครับ ผมจะไม่กล่าวถึงว่าทำบุญอะไรมาทำบาปอะไรมาถึงต้องมาทำหน้าที่นี้เราจะผ่านตรงนี้ไป ก็คือท่านเป็นเทวดาส่วนท่านพญายมราชเนี่ยท่านเป็นพรหม นะหลังจากสิ้น สิ้นกาลเวลาของท่านในยุคนี้ท่านก็เข้าพระนิพพานแล้ว อันนี้หลวงพ่อท่านบอกมานะครับเพราะท่านปรารถนาพระนิพพาน นะแล้วเราก็จะปรารถนาอะไรก็นึกเอา ถ้าเกิดแต่ละหนก็มาเริ่มต้นกันใหม่ พลาดพลั้งไปก็ จะได้เกิดมาเป็นคนอีกตอนไหนก็ไม่รู้ เป็นสิ่งที่น่ากลัว ก็คือท่านจะถามนะดวงจิตวิญญาณที่เข้าไปสำนักพญายมเนี่ยท่านจะถาม ความดีเราสามข้อ ประโยคแรกเลยที่ดวงจิตวิญญาณจะต้องเจอก็คือ เคยทำความดีอะไรมาบ้างสามอย่างถามอย่างที่หนึ่งนึกออกไหมอย่างที่สองนึกออกไหมอย่างที่สามนึกออกไหม ถ้านึกออกทั้งสามอย่างไม่ต้องกลัวแล้วครับไม่ได้ลงนรกหรอกแต่ท่านจะขู่กันนะ ให้ทำความชั่วอะไรมาบ้างท่านจะพูดให้รู้หมดแล้วเหงื่อแตกแล้วเป็นดวงวิญญาณกายทิพย์ก็เหงื่อแตกได้ซีดแล้วครับ เกิดความกลัวแล้วนั่นเป็นกลอุบายของท่าน ให้เกิดความกลัวแต่เมื่อนึกถึงความดีได้หนึ่งในสามท่านก็ให้ไปชดใช้บุญกุศลข้างบนก่อน สุดแท้แต่กำลังบุญบารมีของแต่ละดวงจิตวิญญาณจะถึงขั้นไหน นะฮะ เมื่อตอบได้ก็ไปใช้บุญสวรรค์หากสามข้อตอบไม่ได้อ่ายังสิ หากสามข้อตอบได้ ท่านจะถามว่า ในจิตใจเราเนี่ยเราติดใจในบุญอะไร ในจิตใจของเราเนี่ยเราติดใจอะไรในที่สุดในการทำบุญ นึกภาพแหละทีนี้ ถ้าบุญมันเยอะมันจะนึกออก บางคนทำสังฆทานบางคนติดใจที่ช่วยเหลือสัตว์ไว้บางคนติดใจที่ช่วยเหลือคนไว้บางคนติดใจที่ถวายพระพุทธรูปสร้างพระประธานอะไรต่างๆไว้บางคนติดใจในการช่วยสาธารณกุศลสุดแท้แต่อำนาจกรรม แต่ละบุคคลที่ชอบทำอะไรบางคนชอบทุกอย่างติดใจที่สุดทุกอย่าง นะฮะบางคนติดใจในสังฆทานเมื่ออำนาจกำลังใจที่ชอบติดใจในกุศลนั้นแรงที่สุดอำนาจแห่งกุศลตรงส่วนนั้นก็จะให้ผล เด่นชัด นะครับ แต่ถ้าหากว่านึกอะไรไม่ออกทีนี้นึกถึงบุญกุศลไม่ออกสามข้อ ท่านพญายมราชท่านก็มีความจำเป็นที่จะต้องปล่อยให้ลงไปชดใช้กรรม ในขุมต่างๆและกรรมขุมที่น่ากลัวที่สุดจริงๆแล้วมันน่ากลัวทุกขุมแต่ขุมที่น่ากลัวที่สุดคืออเวจีมหานรกอเวจีมหานรกนี่ท่านกล่าวไว้ว่า จะต้องทำให้พระสงฆ์ห่อเลือดฆ่าพ่อฆ่าแม่นะฮะ หรือว่าฆ่าพระอะไรต่ออะไรพระพุทธเจ้าห่อพระโลหิตอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือลงอเวจีมหานรกแต่อย่าลืมนะครับ อาจินตกรรม น่ากลัวนะครับอาจินตกรรมเนี่ยคือการทำประกอบความชั่ว อยู่เนืองๆโดยที่ ตัวเองจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวแล้วแต่ทำทุกวัน ถึงแม้จะเป็นเป็นสิ่งชั่วเพียงเพียงเล็กน้อยก็จริงแต่ทำทุกวันผมจะยกตัวอย่างนะอาจินตกรรม อย่างเช่นตื่นเช้ามานะฮะ ชอบแกล้งสัตว์ หรือชอบแกล้งเพื่อนเล็กๆน้อยๆตบหัวอะไรต่ออะไรหรือว่าพูดจาไม่ดีหรือคิดไม่ดี ทุกวันทุกวันเข้าเนี่ยทำบ่อยๆมันเป็นอาจินตกรรมอย่าคิดว่ามันเป็นกรรมเล็กๆน้อยๆแล้วมันไม่เกิดผล หลังจากที่สิ้นไปแล้วอาจินตกรรมที่ปฏิบัติอยู่ทุกวันเนี่ยคิดทุกวันพูดทุกวันหรือทำทุกวันเนี่ยแม้จะเล็กน้อยแต่ก็สามารถลงสู่อเวจีมหานรกได้ นะครับอันนี้หลวงพ่อครูบาอาจารย์ท่านบอกมาเหมือนกันหมดทุกทุกองค์ เมื่อท่านทราบอย่างนี้แล้วเนี่ย เมื่อท่านทราบอย่างนี้แล้วอ่ะ มีความรู้สึกยังไงครับสำหรับผมผมมีความกลัวมากผมมีความกลัวมาก ผมก็คิดว่าชาตินี้ก็คง เมื่อรู้รู้ตัวว่าเราเกิดมาชาตินี้แล้วจะต้องทำอะไรต่อไปมุ่งไปทางไหนนะครับก็ต้องปฏิบัติกันไปสุดแท้แต่อำนาจของกรรมที่ส่งผลให้ตัวเรานึกถึงอะไร พูดอะไรทำอะไรตรงนี้ ในเมื่อเราเกิดมาในพระพุทธศาสนาแล้วผมก็ มีความเชื่อครูบาอาจารย์ตามหลัก เราปรับความรู้สึกความเข้าใจความนึกคิดของเราให้เข้ากับหลักสูตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วปัญญามันจะเกิดขึ้น เมื่อปัญญาเกิดแล้วใครก็มาหลอกเราไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเราจะมี sixth sense อะไรนะ นี่ผมไม่ได้พูดถึงหลักของในวิชาสามพูดถึงหลักปัญญาทั่วๆไปเนี่ยถ้าหากเรามีหลักธรรมในการปฏิบัติที่ถูกต้องมาโดยตลอดแล้วเนี่ยมันสั่งสมนะฮะมาตกผลึก เราจะไม่กล่าวถึง six sense แต่มันจะเป็น quick sense นะฮะ ประสาทสัมผัสจะไวมาก เห็นระยะสามร้อยเมตรห้าร้อยเมตรหรือฟัง โทรมาทางไกลข้ามโลกมาเนี่ยฟังเสียงก็รู้แล้ว คิดอะไรต้องการอะไรกันแน่แต่เรา เมื่อเรารู้มีความเรามี quick sense แล้วเนี่ย เราก็ไม่พูดว่าให้ก็ทำไปไม่ให้ก็หน้าแตก อะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างนะครับ ก็ พอคร่าวๆว่า สำนักพยายมเกิดขึ้นมา เพื่ออะไรเกิดจากอะไรและท่านพญายมเป็นใครท่านยมทูตเป็นใครคลิปนี้ผมก็จะพูดเพียงเท่านี้เพื่อไม่ให้เยินเยอะจนเกินไปเป็นพอสังเขป ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงเห็นแล้ว ธรรมใดที่พระอริยเจ้า ได้เห็นแล้ว ทั้งหลายเหล่านั้นขอให้เพื่อนๆท่านผู้ชม ที่น่ารักทุกท่านจงบรรลุธรรมนั้น และพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ชาตินี้ชาติหน้าชาติใดๆให้เห็นแสงสว่าง ปลายทาง เพื่อสู่ปฏิพานในอนาคตการเบื้องหน้าขอทุกท่านโชคดีมีความสุขแคล้วคลาดจาก พยันตรายโรคร้ายโรคระบาดทั้งหลายทั้งปวงขอให้มีความรักความสงสารช่วยเหลือสัตว์โลกซึ่งกันและกันสวัสดีทุกท่านครับ